The Family Buddy of Your Life.
วัยผู้สูงอายุเป็นวัยแห่งการเรียนรู้และถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับลูกหลานและคนรุ่นต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดในการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์นั้น ก็คือความจำและก็ความคิด การบำรุงสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสมองจึงมีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ จะเตรียมอะไรให้ท่านทานบ้าง วันนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ เอา GEN เขามาใส่ใจเรานะครับ โดยเราสองคนครับ ผมกอล์ฟครับผม
อาจารย์แววแววตาเอกชาวนานักกำหนดอาหารวิชาชีพค่ะ
รายการที่จะแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เพื่อการอยู่ร่วมกันกับผู้สูงวัยอย่างมีความสุขครับผมแหมวันนี้มีอีกเรื่องแล้วครับ ที่จะต้องมาปรึกษาอาจารย์
เรื่องนั้นคือ
ปัญหาของผู้สูงวัยครับ ที่เราจะเจอกับพ่อแม่เราประจำเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของ พ่อแม่หลงหลงลืมลืมอาจารย์
อ๋อภาวะของสมองนั่นเอง
แล้วก็ ใช่แล้วก็กลัวไงอาจารย์ว่าเฮ้ยพอท่านหลงหลงลืมแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์พอเป็น
เพราะเรื่องอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่เวลาจำหรือเราเรียกว่าสมองเสื่อม
ฮะ
เราก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่จำเราได้
ใช่เดี๋ยวเกิดจำไม่ได้นี่แย่เลยนะอาจารย์ <laughs> จะอยู่กันยังไงเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะหรือ
จะมาถามอาจารย์ว่าเราจะมีวิธีการป้องกันหรือว่าจะ
ว่า
ไม่ให้มันเกิดอาการนี้เอาป้องกันก่อนดีกว่านะก่อนที่จะไปถึงรักษา
ค่ะ
นั่นอาจจะต้องไปถึงมือหมอแล้วนะฮะป้องกันยังไงดีอาจารย์ไม่ให้ท่านแบบหลงหลงลืมลืมก่อนวัยอันควรอะไรแบบนี้
อย่างแรกเราต้องรู้เลยนะคะว่าสมองของเรานะคะเขาก็จะประสิทธิภาพเขาทำงานน้อยลงน้อยลง
ฮะ
ยิ่งอายุเยอะมากขึ้นประสิทธิภาพของสมองก็ทำงานน้อยลง
ฮะ
น้อยลงค่ะ
น้อยลงฮะ
<laughs> อาจารย์ก็แหมเริ่มพอพูดถึงเรื่องสมองแต่ว่ามีข่าวดีมาบอกว่า
ฮะ ครับ
ผู้สูงอายุทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นภาวะสมองเสื่อม
ฮะ
ดังนั้นคือข่าวดีถ้าหากว่าเราสามารถกินอาหารดีๆออกกำลังกายดีๆและใช้ชีวิตที่ถูกต้องนะคะรับรองว่าสมองของเราจะมีประสิทธิภาพ1บวก 1เป็น1
อืม ฮะ อืม อา
อ้าวผิด
มันไม่จำเป็นใช่ไหมอาจารย์ที่แบบว่าผู้สูงวัยทุกคนจะต้องแบบว่าถึงเวลาหรือถึงวาระแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มจำอะไรมั่งไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อะไรคุณยาหยีของผมเนี่ยบ่นประจำเนี่ยฉันจะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยนะเราก็มานึกในใจเออ
อ๋อคุณแม่
เมื่อไหร่นะสงสัยจะจำหน้าลูกไม่ได้บ้างเนี่ย <chuckles> อะไรประมาณนี้
ก็ลองเดี๋ยวลองที่ ตะกี้อาจารย์แซวนะคะ1บวก1เป็น1ก็ลองถามคุณแม่คุณพ่อเป็นประจำนะมาท่องสูตรคูณดูนะคะว่า
อืม ฮะ คุณอืม
ทำได้ไหมจริงๆแล้วการดูว่าภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเราสามารถดูได้หลายอย่างก็คือถ้าหากว่ากิจวัตรประจำวันของเขานะคะอย่างเช่นเคยวางกุญแจไว้ที่เดิมแล้วอยู่มาจำไม่ได้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหนอันนั้นเราอาจจะต้องระวังแล้ว
ฮะ ครับ อืม อืมฮะ ฮะ
อาจจะต้องส่งต่อถึงคุณหมอแต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราะว่าการดูแลสมองนะคะเราสามารถใช้อาหารดูแลแทนได้ค่ะ
ฮะ อืมอันนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าใกล้ตัวที่สุดเพียงแต่ว่าเราเลือกสรรของบางสิ่งบางอย่างให้ท่านได้ทาน ก็จะยืดระยะเวลาลงไปได้ใช่ไหมอาจารย์
ทำให้เซลล์สมองไม่ตายค่ะเซลล์สมองในสมองมันมีเยอะมากเลย
ฮะ ครับ
ถ้าได้รับสารอาหารดีๆนะคะเขาก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเซลล์ประสาทในสมองสามารถเชื่อมต่อกันได้อันนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา
อืม ฮะ ครับผม
เรามาดูอาหารอย่างแรกเลยนะคะที่จะทำให้ผู้สูงอายุมีประสิทธิภาพของสมองดีป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้
ใช่ครับผม อืม
อาหารอย่างแรกนั่นคืออาหารเช้าค่ะ
อาหารเช้า
ใช่ค่ะ
อืม
อาหารเช้าเนื่องจากว่าสมองของเราพอตื่นมาเนี่ยสมองเราก็จะเริ่มทำงานจริงๆแล้วเวลาที่เราหลับสมองก็ทำงานอยู่นะคะแต่พอตื่นแล้วสมองจะทำงานมากขึ้นสมองก็ต้องการอาหาร
ครับ อืม ครับ อืม
สมองในร่างกายของเราจะมีอยู่สองที่น้องก๊อฟรู้ไหมคะสมองแรกคือสมองที่อยู่ศีรษะของเราและสมองที่สองคืออยู่ในลำไส้ของเราคือสมองน้อยมีสองสมองเขาเรียกสองจริงค่ะมีสองสมองดังนั้นถ้าหากว่าเรากินอาหารเช้าไปปุ๊บจะเติมเต็มสมองน้อยคือลำไส้ของเราให้ได้ทำงานและส่งสารอาหารดีๆไปสู่สมองจริงๆที่ศีรษะของเรา
ฮะฮะ ครับ ฮะ อ๋อ จริง อืม อืมฮะฮะ อืม
อาหารเช้านะคะควรจะกินมีเวลากินเพื่อสมองได้ทำงานได้ดีและสดชื่นทั้งวันนะคะ
อืม
จำอะไรคิดอะไรก็ได้เร็วนะคะนั่นคือต้องกินอาหารเช้าภายใน1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงหลังจากตื่นแล้วค่ะ
อืม งั้นก็แสดงว่าเวลาพ่อแม่ของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ควรจะให้ท่านทานอาหารเช้าเลย
ใช่ค่ะ
นะครับภายในเวลา1-2ชั่วโมงใช่ไหมฮะท่านก็จะสามารถที่จะยืดระยะเวลาของในเรื่องของสมองที่จะความจำในเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างนี้ไปได้อีกเยอะเลย
ใช่ อันนี้อาจารย์ของอาจารย์นะคะท่านเป็น อาจารย์ที่ดูแลผู้สูงอายุเป็นคุณหมอนะคะพูดไว้เลยนะคะว่าอาจารย์ศิรินทร์พูดไว้เลยนะคะว่าเซลล์สมองของเราอาจจะตายบางตัวอาจจะตายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนื่องจากว่าเราไม่ได้กินอาหารเช้าค่ะ
ครับ ฮะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารเช้านะคะเราต้องเตรียมให้คุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าท่านไม่ค่อยกินอาหารเช้าบางทีท่านอาจจะเพิ่งเกษียณแล้วช่วงระยะเวลาทำงานของท่านท่านไม่กินอาหารเช้าอาจจะกาแฟแก้วเดียว
อืม ฮะ อืม
ช่วงนี้แหละค่ะเราต้องมาปรับเปลี่ยนนะคะแต่การกินอาหารเช้าของอาจารย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะมีข้าวต้มกับข้าวหลายอย่างจะต้องเป็นอาหารฝรั่งอะไรอะไรก็ได้ที่มีแป้งและน้ำตาล
อื ม อ๋อ อืม อืม
หรือคาร์โบไฮเดรตค่ะตอนนี้น้ำตาลของอาจารย์แปลว่ากินแป้งเข้าไปแล้วมันกลายเป็นน้ำตาลไม่ได้หมายความว่าอาหารเช้าต้องกินขนมหวานๆหรือน้ำตาลนะคะเหตุผลที่ทำไมผู้สูงวัยจะต้องกินคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่จะกลายเป็นน้ำตาลในร่างกายของเราเพราะว่าสมองอาหารของเขาคือกลูโคสค่ะ
อืม อืม ครับ
กลูโคสมาจากไหนกลูโคสมาจากการกินแป้ง
อืม
แป้งก็จะค่อยๆย่อยย่อยย่อยจากแป้งที่มีหลายชั้นหลายโครงสร้างจะกลายเป็นน้ำตาลตัวที่เล็กที่สุดเรียกว่ากลูโคสซึ่งจะเป็นอาหารของสมอง
อืม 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 อืม
ถ้าไม่กินอาหารแล้วจะมีกลูโคสไปถึงสมองได้ยังไง
อืมก็เอาเป็นว่าทานได้แต่ไม่ต้องทานเยอะถูกไหมฮะอาจารย์แล้วก็เน้นประเภทแป้ง
เน้นประเภทแป้งจริงๆแล้วเน้นอาหารหลัก5หมู่แต่ต้องมีแป้งด้วยที่อาจารย์งัดเอาเรื่องแป้งมาพูดเพราะว่าปัจจุบันลูกๆหลานๆแม่อย่ากินข้าวเยอะนะแม่อย่ากินขนมปังอย่ากินก๋วยเตี๋ยวเยอะนะกลัวแม่อ้วนแต่หารู้ไหมว่าถ้าเรากินข้าวก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวบะหมี่ข้าวเหนียวในปริมาณที่พอเหมาะจะให้พลังงานพอดีแล้วพอพลังงานพอดีจะเผาผลาญหมดภายใน1วันไม่สะสมทำให้อ้วน
อืม อืม อา อืม ใช่ๆ อืม อืม อืม
อาหารเช้าเป็นมื้อที่กินอย่างราชาต้องกินมากที่สุดอันนี้กรณีที่ไม่เคยกินอาหารเช้าอย่างราชามาก่อนเราก็กินอย่างยาจกไปก่อนอย่างเช่นซาลาเปาลูกหนึ่งดื่มนม
อืม ครับ อา อืม ครับ
หรือไม่คะถ้าท่านเคยทานกาแฟแก้วหนึ่งอาจจะเป็นขนมปังแต่ระวังอย่าหวานจัดเกินไป
อืม อืม อืม
น้ำตาล
ครับ
น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลจริงๆกลับทำให้สมองทำงานหนักมากขึ้นค่ะ ดังนั้นอาหารเช้านะคะโจ๊กข้าวต้มข้าวสวยแกงจืดขนมปังแซนด์วิชซาลาเปา
อืม อืม ก็ไม่ต้องหนักมากเบา
ไม่ต้องหนักมากค่ะหรือว่าท่านยังเริ่มต้นอาจจะเป็นนมที่ท่านดื่มเป็นประจำ
ๆอืม
ข้าวโอ๊ตผสมลงไปแต่ต้องกินภายใน2ชั่วโมงหลังจากตื่นค่ะ
ครับ อานี่แหละครับข้อสำคัญเลยทานภายใน2ชั่วโมงหลังจากตื่นนะครับก็ลองไปคำนวณเวลาแล้วกันว่าท่านตื่นตอนไหนอะไรยังไงนะครับอะข้อที่2
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้อ2อาหารเช้านะคะกินแล้วต้องกินอาหารครบมื้อนะคะก็คือมีเช้ากลางวันเย็นต่อไปไม่ใช่อาหารแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายของเราไม่แพ้กับอาหารเช้า
อืม ครับ อืม
นั่นก็คือน้ำน้ำน้ำค่ะ
โอ้โฮนี่ผมลุ้นนะเนี่ยว่าจะเป็นแบบว่าอุ๊ย พวกยาสมุนไพรหรือว่าวิตามินอะไรที่แบบว่า ชื่อเรียกยากๆหรือเปล่าน้ำแค่นั้นเองเหรออาจารย์
น้ำค่ะอาหารของสมองจำไว้เลยนะคะถ้าซื้อแพงยิ่งลูกหลานซื้อแพงเท่าไหร่แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้สมองละเพราะฉะนั้น
เออ <chuckles>
<laughs> เราต้องซื้อของไม่แพงค่ะก็คืออาหารเช้านะคะกินตามปกติแต่ต้องจิบน้ำตลอดตื่นมาปุ๊บนะคะพอตื่นมาถ้าเราอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็เดินผ่านห้องนอนของท่านพอท่านลุกมาคุณแม่ครับดื่มน้ำหรือยังตอนเช้าเป็นทางที่จะทำให้ดื่มน้ำได้อย่างน้อยคือผู้สูงอายุตอนเช้าตื่นมาเลยครึ่งแก้วถึง1แก้วทานก่อนเพื่อเป็นการขับไล่ของเสียทำให้ปัสสาวะอุจจาระออกจากร่างกายของเราได้ดี
อา อืม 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 อืม
ข้อสำคัญที่สุดก็คือคนเราที่เขาบอกว่าไม่ได้กินอาหารน่ะ7 วันเสียชีวิตแต่ถ้าไม่ได้กินน้ำเนี่ย14วัน20วันถึงจะเสียชีวิตเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องกินน้ำ
ครับ อืม อืม ครับ น้ำ
ต้องกินน้ำไปให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เยอะที่สุดก็คือไม่ใช่กินไปนะคะเท่าที่เราจะทำได้อย่าลืมนะคะอาจารย์แววเคยบอกแล้วนะคะว่าการกินน้ำให้พอเพียงในสำหรับผู้ใหญ่คือวันละ 8-10 แก้วแต่ถ้าหากต้องการรายละเอียดมากขึ้นก็คือใช้33เลข33คูณน้ำหนักตัวของท่าน
อา อืม
ก็คือสมมุติถ้าท่านหนัก30กิโลเอา33คูณก็หมายความว่าท่านจะต้องดื่มน้ำประมาณ1ลิตรต่อวัน
1 ลิตร
ค่ะถ้าหากท่านหนัก60กิโลก็ประมาณ2ลิตรต่อวัน
อืม
เพราะ
2 ลิตรก็ถ้าง่ายๆก็คืออย่างที่บอกก็คือขวดที่น้ำที่ขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปใช่ไหมอาจารย์ก็เขาก็จะมีขวดใหญ่สุดอย่าให้ต่ำกว่านั้น
ใช่ค่ะ ใช้ต่ำกว่านั้นใช่ค่ะใช่ค่ะ
ประมาณนี้ประมาณ 1ขวดทานไปเรื่อยๆอาจจะไม่ต้องทานแบบอักๆๆๆๆไปให้แบบว่า นั่นเลยให้แบบว่า เต็มที่ไปเลยแต่ว่า
นึก น้องก๊อฟทำท่าอักอักอักทำให้อาจารย์แววคิดอะไรได้รู้ไหมคะเพราะว่า
อาๆๆ
ผู้สูงอายุเนี่ยบางทีเขาจะไม่ค่อยอักอักอักแล้วค่ะเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมคะทำไมเราต้องมาพูดถึงเรื่องน้ำกับสมองเพราะว่าเหมือนเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้เวลาที่เราขาดน้ำปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
เราเรียกว่าภาวะ dehydrate ร่างกายขาดน้ำสมองจะมึนงงเขาจะปวดหัว
ครับ
แล้วทีนี้พอถามว่าแม่กินน้ำหรือยังครับ
อืมๆๆ
คุณแม่เราบอกไม่ก็หิวน้ำ
อืม
จำไว้เลยนะคะว่าผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ถึง 65 ปีขึ้นไปให้จำไว้เลยว่าภาวะการหิวน้ำของเขาจะลดน้อยลงไป
อืม
คือร่างกายของเราเนี่ยต้องการน้ำเท่าเดิมแต่ความรู้สึกอยากน้ำของเขาหายลงไปเพราะฉะนั้นเขาจะไม่กระหายน้ำนะคะเราต้องคอยเตือนว่าไม่หิวก็ต้องกินแล้วกินยังไงจิบบ่อยๆจิบทุกครั้งที่นึกได้
ครับ อืม อา ครับ
และทุกครั้งที่นึกได้ทำยังไงก็ต้องมีขวดน้ำตั้งไว้
อืม
พอถ้าไม่มีขวดน้ำหรือแก้วน้ำหรือเหยือกน้ำมองเห็นบางทีท่านก็นึกไม่ได้
อา
ท่านจะคิดว่าท่านไม่ค่อยหิว
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำมีประโยชน์ต่อสมองต้องจิบบ่อยๆ
อืม ลูกหลานก็ควรจะเตรียมแบบว่าเอาน้ำใส่ขวดเอาไว้แล้วก็ตั้งไว้ให้ท่านเห็น
ตั้งไว้แล้วคอยเช็คค่ะคอยเช็คว่าถ้าสมมุติเราดูขวดเนี้ยมัน 1,000 cc ถ้าทั้งวันเรากลับมาจากบ้านแล้วสังเกตดูขวดนี้ก่อน
อืม ครับ
ถ้าหากน้ำไม่ลดลงไปเลยแสดงว่าคุณแม่อาจจะทานน้ำน้อยเกินไปและมีภาวะต่อสมองได้ในอนาคตค่ะ
ครับ ครับผม
อย่าเอาเรื่องถูกๆและง่ายๆมาเป็นปัญหาสุขภาพในอนาคตค่ะ
อืมเอาละครับทานอาหารเช้านะครับแล้วก็ทานน้ำบ่อยๆนะครับ6-8แก้วต่อวันหรือให้สังเกตง่ายๆก็คือขวดลิตรนั่นแหละครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
1.5 ลิตรประมาณนี้นะครับ
1.5 ลิตรค่ะต้องทานให้ได้แล้วก็แบ่งทาน
อย่า แบ่งทานอย่าไม่ต้องกินเยอะๆก็ได้ค่อยๆค่อยๆทานไปแต่ว่าทั้งวันให้ทานได้ไม่ต่ำกว่านี้
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะอีกข้อนึงก็มีความสำคัญแต่คิดว่าคุณผู้ฟังคงจะทราบอยู่แล้วคือโอเมก้า3หรือโอเมก้า3ถ้าพูดถึงเรื่องสมองเนี่ยใครๆก็ต้องคิดถึงว่า
อืม
DHA
อาใช่เนี่ยกำลังจะถามอาจารย์เลยในเรื่องของแบบว่าพวกสมุนไพรหรือว่าพวกแบบวิตามินอะไรพวกนี้ที่แบบโอ้ชื่อยากๆต่างๆนี่ควรจะต้องเตรียมมาให้ท่านไหมท่านจะได้ไม่เบลอไม่หลงไม่ลืมไม่อะไรอย่างเงี้ยก่อนวัยอันควร
DHA ในสมอง ค่ะพวกวิตามินอินอินเจียมเจียมเนียมเนียมเนี่ยมันไม่ต้องจำค่ะจำคาถาที่อาจารย์จะให้ในวันนี้เลยนะคะ
<chuckles> ครับ
คาถาโอเมก้า3ดูแลสมองนั่นก็คือคาถานั้นมีว่าให้กินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ
อืม โอ้โฮทานปลานะครับโอ้โฮ
สัปดาห์ละ2ครั้ง
อะฮะ
และครั้งหนึ่งถ้าหากว่าอยากจะฟังเป็นขีดก็คือประมาณ2ขีดต่อ1สัปดาห์หรือ1อาทิตย์2ขีด
ครับ
โอ้ย2ขีดกะไม่ถูกนะคะฝ่ามือใครฝ่ามือคนนั้นค่ะอย่างฝ่ามือของคุณแม่นะคะก็กะว่าแม่จ๋าแม่ดูนะเนี่ยข้อมือแม่เนี่ยข้อมือเนี่ยมาจนถึงข้อนิ้วแรกเนี่ย
ครับๆ
แม่ก็ต้องกินแผ่นแบบนี้หนาๆเท่ากับฝ่ามือของแม่
อืม
อาทิตย์ละ2ครั้ง
อาทิตย์ละ2ครั้ง
ยากอีกเราก็คิดถึงถ้ายากอีกจะกินยังไง
อืม
คิดถึงปลาทู
ที่พูดถึงปลาวันละ2ครั้งเนี่ยผมก็นึกไปแล้วนะว่าเอ๊ะ หรือว่าต้องซื้อปลาแซลมอนเพราะว่าอาจารย์บอกว่าต้องมีโอเมกามีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ เออปลาแซลมอนก็แพงอยู่นะ <chuckles> ชิ้นหนึ่งนี่เป็นร้อยนะโอ้แล้วครอบครัวที่ไม่มีตังค์ขนาดซื้อปลาแบบแซลมอนอย่างเงี้ยเนาะจะทำยังไงจะให้ทานปลาอะไรดีปลาดุกปลาช่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องปลาก็เป็นปัญหาว่าจะเลือกปลาอะไรทุกคนก็ได้รับการฝังหัวว่าปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีโอเม่ก้า3สูงปรี๊ด
อา ใช ดีที่สุดอืม
ดีที่สุดแต่เชื่อไหมคะว่าเราสามารถกินดีรองๆลงมาก็ได้และแต่ปลาทูที่อาจารย์พูดถึงปลาทูอยู่ทะเลเนี่ยนะคะก็คือมีโอเมก้า3พอๆกับปลาแซลมอนนะคะจริงค่ะและข้อสำคัญที่สุดคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับปลาทูเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับปลาแซลมอนคนไทยไม่ได้เกิดมารุ่นคุณพ่อคุณแม่ปลาแซลมอนไม่รู้จักรู้จักแต่ปลาทู
อะฮะ อืม อุ๊ยเหรออาจารย์อืม ครับ อืม อืม ครับ
บางคนนะคะต่อให้มีเงินแต่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ชอบกลิ่นรสของปลาแซลมอน
อืม อืม
มันไม่ถึงใจเหมือนกับปลาไทยๆปลาช่อนปลาทูพวกนี้นะคะ
ครับ อืม อือฮึ
มีโอเมก้า3เหมือนกันทั้งสองปลาปลาช่อนกับปลาทูนะคะแต่มันมีเทคนิคในการทำอาหารนะคะก็คือว่า
อืม ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปลาดีอย่างไรถ้าเราไปปรุงผิดวิธี
อืม
โอ้โหวันนี้มีตังค์
ครับ
วันนี้มีตังค์ก็คือเงินเดือนออกได้โบนัสมา
อา
จัดแซลมอนทอดให้คุณพ่อคุณแม่หารู้ไหมว่าปลาที่มีโอเมก้าสูงเวลาทอดในน้ำมันปุ๊บเนี่ยโอเมก้า3มันจะหลุดอยู่ไปในน้ำมัน
อืม อา
มันจะออกไปจากตัวปลาหายลงไปการปรุงปลาให้ได้โอเมก้า3ก็คือนึ่งปิ้งย่างต้มพวกนี้ค่ะจะรักษาคุณค่าโภชนาการโอเมก้า3ให้อยู่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อา อื ม ครับ
อ้าวแล้วปลาทอดกินไม่ได้เลยเหรอยังค่ะปลาทอดยังกินได้อย่าลืมนะคะที่อาจารย์แววบอกว่าปลาพวกปลาทูปลาแซลมอนหรือปลาช่อนที่จะกินเนี่ยกินสัปดาห์2ครั้งแบบไม่ทอด
ครับ ครับ
นอกนั้นสามารถกินปลาทอดน้ำปลาวันอื่นๆสามารถกินได้ค่ะแต่ให้มี2 ครั้งในสัปดาห์นึงเนี่ยเป็นปลาที่ไม่ทอดค่ะ
อ๋อ อืมก็จำง่ายๆเองนะครับก็คือว่าปลาทอดเนี่ยทานได้ประจำแต่ว่า
จำได้ค่ะ
ปลาที่แบบว่าไม่ผ่านการทอดเนี่ยก็คือสัปดาห์ละ2ครั้งจะดีที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วคนก็ถามกันแล้วว่าแล้วปลาทูมันจะทำยังไงล่ะปลาทูมันก็ต้องทอดถึงกรอบอร่อยตอนนี้อาจารย์เชื่อว่านะคะทุกบ้านก็จะมีไอ้เตาอบลมร้อนนะคะ
อืม อืม อา
ใส่ปลาทูนึ่งปลาทูที่เขาเป็นเข่งๆอ่ะใส่ลงไปพอให้มีกลิ่นหอมหรือไม่ก็ไปจี่ในกระทะก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ อื
แต่เวลาจัดมื้อปลาให้จัดปลาในมื้ออาหารให้คุณพ่อคุณแม่นะคะต้องระวังเรื่องก้าง
ม อา
เพราะว่าสายตาท่านไม่ดีแล้วปลาทูก็เป็นปลาที่มีก้างน้อยแต่เราเอาก้างออกให้ท่านสักหน่อยนึง
ใช่ มีก้างอืมมีก้างน้อย ใช่ๆผมก็มีความรู้สึกว่าปลาทูเนี่ย1ท่านคุ้นเคยแล้ว2เนี่ยก้างก็ยังไม่ได้เยอะมากมายจะมีก้างตรงท้องนิดหนึ่งนะครับถ้าระวังให้ดีบี้ๆหน่อยหรือว่าเป็นบ้านผมนะก็เอาออกไปเลยตรงนั้นก็ไม่ต้องให้ท่านทานแล้วก็มันจะมีก้างกลางแล้วก็ก้างแบบขอบขอบบนแค่นั้นเองก็ดึงออกแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เมนูปลาทูอร่อยหลายอย่างนะ
นะครับ อา
หน้าไหนที่มีมะดันโอ้โหแล้วน้ำลายไหล
โอ้โฮ
ต้มยำปลาทูน้ำใสใส่มะดัน
ครับ
รับรองว่าได้คุณค่าทางโภชนาการ คือปลาทูก็ได้โอเมก้า 3 ยังได้รับประทานวิตามินซีจากมะดันแซ่บๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นการนำปลามาทำอาหารและได้โอเมก้า
อืม
3 และเป็นเมนูที่ท่านคุ้นเคยนะคะ จะทำให้สมองของท่านนะคะสดชื่นแจ่มใส
อื
ได้รับทั้งสารอาหารที่ดีต่อสมอง
ม
ได้รับอาหารที่ถูกตาถูกใจอาหารที่คุ้นเคยค่ะ
แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนที่ทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทานเหมือนกันแกะให้ท่านเลยอย่าให้ท่านไปแกะเองเพราะว่าในเรื่องของสายตาเนี่ย พลาดแน่ๆพลาดแน่ๆตัวเราเองยังพลาดเลยอาจารย์บางทีนะผมก็เลยเลือกที่จะตัดอย่างสมมติปลาทูอย่างเงี้ยก็แกะมาเสร็จเรียบร้อยก็ตัดส่วนท้องออกไปที่จะมีปัญหา
ค่ะ
ก็โอเคดีที่สุด
โอ้โหแล้วเรื่องของการแกะปลาให้คุณพ่อคุณแม่สร้างความแบบว่าปลื้มปริ่มใจให้บางทีอาจจะไม่ได้ชมนะ
ดีที่สุด อืม ฮะ
แต่เขาก็จะรู้สึกทุกครั้งถ้ามีปลาทูเดี๋ยวลูกกอล์ฟจะต้องแกะให้มาเนี่ยค่ะจะทำให้สมองได้ทำให้ทุกอย่างมีความสุขสมองก็จะทำงานได้ดีค่ะ
อ่า อืมอันนี้ก็ดีนะฮะเออการแกะปลาทูนี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
มันได้อะไรหลายอย่างเรื่องอาหารในการทำทุกครั้งที่มือเราหยิบไปให้จานคุณพ่อคุณแม่คิดถึงตอนเด็กๆเดาเอานะ
เออ ฮะ ฮะ
คุณพ่อคุณแม่คุณจะเอาเนื้อปลาทูมาคลุกข้าวให้เราเป็นอาหารวัยเด็กตอนนี้กลับกันแล้วค่ะเราทำให้ท่านแทนนะคะ
อาๆๆใช่ ใช่ อานะครับปลาทูน่าสนใจนะฮะอะต่อไปนอกจากปลาทูแล้วให้ท่านทานปลาทูอย่างเดียวเหรออาจารย์
แล้วก็ อ๋อปลาได้หลายอย่างค่ะทีนี้ถ้าเกิดเราโอ้โหปลานี่ก็จะไปสั่งให้เขาทำบางทีปลาเป็นๆเราก็กลัวเนาะเราก็ทำยังไงดีเวลาเดินผ่านตลาดมีเมี่ยงปลา
อืม อืม อืม
เมี่ยงปลาช่อนหรือว่าปลานิลเผาเกลือปลาทับทิมเผาเกลืออย่ามาคิดในใจนะว่าผู้สูงอายุไม่กินโซเดียมทำให้กินปลาเผาเกลือเดี๋ยวจะสูง
อืมๆ อืม ใช่เดี๋ยวจะสูง อืม
เกลือมันอยู่ข้างนอกเวลากินคุณก็แค่แกะหนังออกไปแล้วก็เลาะเนื้อให้ท่านทานพวกนี้ก็เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ
อืม อือฮึ ครับ ครับ
เราอย่าไปยึดติดว่าจะต้องกินปลาที่สูงสุดคือปลาแซลมอนจริงๆปลาไทยที่สูงสุดก็คือปลาสวายปลาสวายโอเมก้า3สูงปรี๊ดเลยแต่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่คงไม่กินเพราะอยู่หน้าวัด
อา อื มๆใช่ ใช่ <laughs>
เดี๋ยวได้บาปแทนนะคะเพราะฉะนั้นปลาทูถูกสุดค่ะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายหรือสรุปได้ว่าปลาอะไรอะไรก็ได้ขอให้ท่านทานปลาบ้างค่ะ
อืม ครับผม
แล้วทีนี้บางคนก็มาฟังประโยคแรกของอาจารย์ว่าอาจารย์แบบว่ากินปลาแล้วดีต่อสมองแล้วก็คิดแต่ว่าต้องกินปลาทุกมื้อทุกวันไม่ใช่นะคะเพราะว่าสารอาหารต่อไปซึ่งดีต่อสมองเนี่ยจะมีมากในเนื้อสัตว์สีแดงค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ อืมเนื้อสัตว์สีแดง
เนื้อสัตว์สีแดงเนี่ยคือพวกหมูพวกเนื้อค่ะแต่ต้องเลือกเนื้อสัตว์พวกนี้ไม่ติดหนังไม่ติดมัน
ครับ
อาจารย์ขอสรุปได้เลยนะคะว่าเรื่องเนื้อสัตว์สีแดงผู้สูงอายุทุกคนสามารถรับประทานได้
อืม
แต่เราต้องเลือกที่ไม่ติดหนังไม่ติดมันอย่างเช่นหมูสับเนี่ยที่เราไปซื้อจากร้านค้าทั่วไปมีหมูแดงอยู่
ครับ
30%
ครับ
นอกนั้นเป็นมันหรือมาบางทีถ้าดีหน่อยก็มันครึ่งนึงเนื้อแดงครึ่งนึง
อืม
เพราะฉะนั้นในการเลือกเนื้อแดงให้กับท่านต้องเลือกไม่ติดหนังไม่ติดมันเราต้องการอะไรนอกจากโปรตีนเราต้องการธาตุเหล็ก
ครับ อืม อืม
ธาตุเหล็กจะพาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายพัฒนามาเลี้ยงส่วนหน้าหน้าแล้วก็เด้งค่ะไปเลี้ยงสมองสมองก็เด้งเพราะเขาจะพาออกซิเจนเขาจะเป็นถ้าเรามีธาตุเหล็กน้อยเราจะรู้สึกอ่อนเพลีย
อืมครับ ครับ
สมองทำงานไม่สดชื่นไม่แจ่มใส ธาตุเหล็กนะคะที่เราได้จากการกินเนื้อสัตว์จากการกินไข่แดงผักสีเขียวพวกนี้ค่ะก็จะพาออกซิเจนไปเลี้ยงสมองสมองก็จะสดชื่นเป็นอาหารสมองเช่นเดียวกัน
ครับ อืม อืม ครับ เนื้อสัตว์นี่ก็คือเนื้อสีแดงเนี่ยก็ควรจะมีทุกมื้อ
เนื้อแดง เนื้อสีแดงก็อาจบางอาจจะกินมื้อเดียวก็ได้ค่ะอาจอย่างเช่นตอนเช้าเป็นข้าวต้มหมูเป็นหมูแล้วกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไก่ถึงแม้ว่าไก่จะไม่มีธาตุเหล็กแต่ว่าก็มีโปรตีนที่ดี
อืม ครับ ครับ
ตอนเย็นอาจจะเป็นปลาสลับกัน
อืมสลับกัน
นะคะพอพูดถึงธาตุเหล็กของขึ้นเลย
<chuckles>
บางคนเคี้ยวหมูไม่ไหวทำยังไงอาจารย์แววเคี้ยวหมู
อาใช่ผู้สูงอายุ
เพราะฉะนั้นนะคะธาตุเหล็กเนี่ยมันจะมีมากในผักที่คล้ายๆอาจารย์นะคะ
อือฮึ
ก็คือดำๆหน่อยผักที่ต้มแล้วผัดดำๆตำลึง
ตำลึงอ๋อ
ผักบุ้งพวกนี้ตำลึงผักบุ้งหรือถั่วเมล็ดแห้งถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำเนี่ยอุดมไปด้วยธาตุเหล็กลองใช้อย่างเช่นถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะ
อืมๆๆครับผม อะฮะ ครับ อืม ครับ
รุ่นผู้สูงอายุรับรองชอบกันทานแน่ค่ะเพราะจะดีธาตุเหล็กค่ะ
ใช่ๆครับ
ธาตุเหล็กจะพาออกซิเจนไปเลี้ยงสมองของเรานะคะเพราะนั้นก็คือต้องทานเป็นประจำจะช่วยบำรุงสมองจะทำให้ภาวะสมองของท่านเนี่ยเป็นไปตามวัยสมองท่านไม่แก่ก่อนวัยค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็ดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะพวกตำลึงผักบุ้ง หาง่ายแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ในเมืองยังมีอยู่หรือเปล่านะแต่บ้านผมว่ายังมีอยู่
ค่ะ กุยช่ายอะค่ะกุยช่ายกุยช่ายพวกนี้ก็ได้ค่ะอยู่บ้านต่างจังหวัดใช่ไหมคะเนี่ยถึงมี
เอ อ อะฮะ โอ้อยู่เขาเรียกว่าชานเมืองแล้วนะ
ชานเมือง <laughs>
<laughs> ติดขอบนอกของเมืองติดขอบนครปฐมแล้วอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วถ้าหากว่าบางคนที่ผักพื้นบ้านอย่างเช่นอาจารย์บอกไม่มีนะคะพวกผักโขมปวยเล้งพวกนี้ค่ะ
อืม
เมนูวันนี้ขอเสนอเมนูสำหรับสมองซึ่งมีธาตุเหล็กด้วยไข่ตุ๋นใส่ผักปวยเล้งไข่เจียวใส่ตำลึงพวกนี้ค่ะเมนูง่ายๆไม่แพง
อืมครับ ครับ ครับ
มีประโยชน์ต่อท่านพอพูดถึงไข่
อืม
ไข่นี่ต้องแนะนำเลยนะคะผู้สูงอายุทุกคนค่ะควรจะรับประทานไข่วันละ1ฟองค่ะ
ครับ วันละ1ฟองเท่านั้นนะครับอืม
ค่ะ ไข่แดงวันละ1ฟองนะคะส่วนไข่ขาวก็ได้เรื่อยๆค่ะและสำหรับท่านที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงนะคะไข่แดง1ฟองสามารถทานได้ค่ะเพราะว่าไข่แดง1ฟองมีคอเลสเตอรอลอยู่ประมาณ200มิลลิกรัมโอเคสามารถทานได้เพราะนั่นคือและดีต่อสมองด้วยในไข่แดงยังมีแร่ธาตุที่เรียกว่าเลซิติน
อ๋อ อืม อืม อือฮึ ครับ
เลซิตินบางคนบอกไปซื้อเป็นเม็ดๆให้คุณพ่อคุณแม่ราคาแพงให้ท่านกินไข่แดง
อืม
ให้กินไข่ทั้งฟองนะคะวันละฟองก็มีเลซิตินซึ่งดีต่อสมองค่ะ
ครับ มีคำถามนิดหนึ่งคือคุณพ่อผมอะตอนเนี้ยท่านชอบทานเขาเรียกเป็นไข่ลวกตอนเช้าๆอาจารย์ไข่ลวกกับไข่ต้มสุกแล้วเนี่ยคุณค่าทางอาหารเท่ากันไหมอาจารย์
แตกต่างกันเล็กน้อยมากเวลาโปรตีนที่สุกมากๆมันอาจหายไปเล็กน้อยแต่สามารถเรียกว่าไข่1ฟองจะมีโปรตีน7กรัมเท่ากันไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ลูกเขยไข่ดาวค่ะแต่ไข่ลวกนะคะต้องขอบอกเลยนะคะว่า
อืม
โรคที่เกี่ยวกับไข่ค่ะ
อือฮึ
ที่ไข่ที่ดิบๆมันยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ตลอดเพื่อนบ้านเราประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังมีอยู่เวลาที่เรารับประทานไข่ดิบๆมันต้องระวังไข่ลวกที่ดีคือว่าไข่ขาวจะต้องขุ่นถ้าขุ่นได้ไข่แดงดิบเล็กน้อยพอได้แต่ถ้าหากว่าทำได้จริงๆขอให้กินไข่สุกดีกว่าป้องกันก่อนค่ะไข้หวัดนกพวกโรคที่มากับความดิบของไข่ยังมีอยู่นะคะยังไม่ได้จางหายไปไหนแต่ถูกกลบทับด้วยโควิดและโรคอื่นๆในปัจจุบันค่ะยังมีอยู่ค่ะ
อ๋อ อืม อือฮึ ฮะ อืม อืม โอ้โฮสงสัยต้องไปสะกิดเตือนท่านแล้วนะอาจารย์อืม
ค่ะ ให้ลวกแบบสุกหน่อยนึงก็ได้ค่ะแต่จะทานไข่ต้มก็ได้ค่ะวันละฟอง
อืมอืมครับผมงั้นเดี๋ยวอาจจะต้องไปเปลี่ยนทัศนะของท่านนิดนึงเอาไปต้มดีกว่านะฮะให้ทานแบบนั้นดีกว่าแล้วพวกที่จะมีประโยชน์กับสมองพวกนี้สมุนไพรอะไรต่างๆอย่างนี้ได้มี
ค่ะ สมุนไพรเนี่ยสมุนไพรท่านจะเป็นในรูปของอาหารนะคะอาจารย์สนับสนุนให้ทานเลยค่ะเพราะสมุนไพรบางตัวเนี่ยจะกระตุ้นทำให้ท่านอยากรับประทานอาหารมากขึ้น
ต้อง ฮะ อืม อืม
ผู้สูงอายุบางบ้านนะคะก็จะแบบทำอะไรให้ก็ไม่อยากทำไม่ลงแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้ไม่ค่อยหิวนะคะอาจารย์ก็ขอแนะนำสมุนไพรเพราะถ้าหากว่าท่านทานอาหารน้อยลงไปมันจะมีผลเสียดังนี้ค่ะ
อืม ฮะ
อาหารที่เรากินเข้าไป 100% ทั้งวัน
ฮะ
เป็นอาหารของสมองประมาณ 22% ค่ะน้องกอล์ฟ
ครับ
หมายความว่าถ้าเรากินอาหารน้อยไป 22% ที่จะแบ่งไปสู่สมองมันจะน้อย
อืม
เราสามารถพูดได้เศษ1/4ของอาหารที่เรากินไปทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่ขึ้นไปสู่สมองของเรา
อืมฮะฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องให้ท่านเนี่ยทานอาหารให้พอสมควรให้ต้องอิ่มค่ะในแต่ละมื้อ
อืม
แต่ทีนี้พอท่านทานไม่ได้พอสูงอายุมาอาจารย์มีสมุนไพรที่จะมาแนะนำนะคะจะกระตุ้นการรับประทานอาหารให้ทานได้ดีมากยิ่งขึ้น
นั่นคือสมุนไพรอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าสมุนไพรห้าแฉก
สมุนไพร5แฉกโอ้โห
<laughs> อาจารย์ใช่ไหม
พอถามเรื่องสมุนไพร5 แฉก
เออเออเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะผมก็ว่าจะเอามาถามอาจารย์เพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหพูดถึงกันเยอะแยะมากมายเลยสมุนไพรใบห้าแฉกที่เอาไปใส่อาหารอะไรอย่างเงี้ย
พอเดือนมกราคมที่เริ่มที่พอเดือนมกราคมที่เริ่มให้สามารถที่เอาใบมาทำเป็นอาหารได้ปุ๊บอาจารย์ก็ได้รับสัมภาษณ์เลยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับใบ5แฉกนะคะ
อ่าฮะ ฮะ ฮะ
อาจารย์ต้องขอบอกเลยนะคะว่าพูดไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่า ใบ5แฉกนั้นมีประโยชน์มากๆค่ะแต่ไม่ใช่สำหรับผู้สูงอายุทุกคนเพราะว่าผู้สูงอายุที่มีโรคหัวใจโรคไตไม่สามารถรับประทานได้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะคะแต่ว่าประโยชน์ของเขามีเยอะสำหรับในอนาคตที่เราจะมานำมาทานอาหารค่ะ
อืม อืม แสดงว่าท่านทานได้ใช่ไหม
ท่านทานได้ค่ะ
ถ้าเอามาประกอบอาหารทานได้
ใช่ค่ะแต่ว่ามีปริมาณที่เหมาะสม
อืม
พูดไว้เลยก็ได้ค่ะก็คือคนเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยเรานะคะว่ากินใบ5แฉกจะได้ไม่เกิน
ฮะ
5-8 ใบ
5 ถึง 8ใบอืม
5-8ใบแต่จะต้อง ไม่มีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคไตค่ะอันนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดแต่วันนี้อาจารย์มีสมุนไพรนะคะที่รับรองว่ารับประทานได้กระตุ้นทำให้อยากรับประทานอาหารและทำให้อาหารสมองทำให้เรามีพลังงานเพียงพอถึงสมอง
ครับ ฮะ ฮะ
สมุนไพรนั้นคือมะมะมะ
มาม่าไม่ใช่ <laughs> แต่พอมานี่นึกถึงมาม่าเลยเออไม่ใช่อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่มาม่าค่ะมะมะ หวานเป็นลม
ผมเป็นยา
ขม คืออะไรเอ่ย
มะระ
ใช่ค่ะแต่คุณผู้ฟังนะคะทุกถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่สูงวัยทานอาหารได้น้อยนะคะ
อืม ฮะ
จัดเมนูมะระไปค่ะ
มะระ
มะระจะกระตุ้นทำให้ความอยากอาหารมีมากขึ้นนะคะเป็นมะระตุ๋นจะเป็นมะระผัดไข่อะไรก็ได้ค่ะเมนูนี้
ครับ อืม แล้วก็ดีต่อสมองด้วย
ดีต่อสมองด้วยค่ะเพราะทำให้ร่างกายพอทานอาหารได้มากขึ้น
อืม
สารอาหารก็จะถูกแบ่งที่สมองได้เยอะขึ้น มีประโยชน์ค่ะ
มะระ ใช่จริงๆแล้วมะระเนี่ยอย่าหลงลืมเลยนะอาจารย์เพราะว่าที่บ้านเหมือนกันจะมีจะอาหารที่จะประกอบอาหารเนี่ยมีมะระเนี่ยผมเห็นขึ้นโต๊ะบ่อยมากที่สุดแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย อายุประมาณ60ขึ้นไป70ขึ้นไปท่านชอบนะมะระ
ใช่ค่ะ
เอามาต้มก็ต้มให้เละๆหน่อยนะโอ้โห
โอ้โฮทั้งนิ่มแล้วทำให้ขับถ่ายได้ดีแล้วทำให้ทานอาหารได้มากขึ้นทานอะไรก็อร่อยโดยไม่ต้องพึ่งใบห้าแฉกเลยค่ะ
อืม ฮะ <laughs> นะฮะก็มะระก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทานง่ายนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของกระตุ้นความอยากอาหารสำหรับว่าผู้สูงวัยที่ไม่ค่อยอยากจะทานอาหารเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถที่จะบำรุงในเรื่องของสมองได้ด้วยนะครับยังมีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาอีกไหมฮะอาจารย์ในเรื่องของอาหารการกินที่บำรุงสมองแบบนี้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ จริงๆเรื่องของสมองมันมีอีกหลายอย่างเลยนะคะแต่วันนี้ก็คืออาจารย์ก็คือสรุปได้ว่าอาหารหลัก5หมู่ให้มีผักผลไม้
อืม ครับ
แล้วก็อย่าไปลดความอ้วนของท่านจนกระทั่งไม่ใส่น้ำมันในอาหารนะคะเพราะในน้ำมันก็จะมีวิตามินอีวิตามินอีก็ดีต่อสมอง
อืม ฮะ อืมอืม
สรุปได้ว่ากินอาหารครบมื้อ
อืม
ดื่มน้ำให้เพียงพอกินเนื้อสัตว์สลับกันเนื้อแดงบ้างเนื้อปลาบ้างแล้วก็มีพืชผักสมุนไพรค่ะ
ฮะ อืม ครับผม ซึ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยจะไม่ทำให้ท่านเขาเรียกว่าหลงหลงลืมลืมก่อนวัยหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์ที่ง่ายจนเกินไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เอาละครับแหมวันนี้ก็น่าจะได้สาระอะไรจากเราไปบ้างนะฮะอย่างน้อยก็จะ ไปช่วยทำให้ท่านเนี่ยอายุสมองนะครับหรือไม่ก็แบบว่าความจำของท่านเนี่ยได้ยืดยาวขึ้นนะครับ
จดจำเราได้ตลอดและข้อสำคัญอาหารสมองเป็นอาหารในชีวิตประจำวันซึ่งราคาไม่แพง
ฮะ ฮะ ครับอืม
ถ้าหากว่าเราซื้ออาหารสมองราคาแพงทานให้ท่านนะคะสมองของเราจะฝ่อซะก่อนสมองของลูกจะฝ่อก่อนค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วผมชอบอาจารย์อีกคำหนึ่งที่อาจารย์พูดเอาไว้ที่เราคุยกันนะครับ ไม่ให้ท่านป่วยเนี่ยดีที่สุดดีต่อเราที่สุด
ป้องกันดีกว่ารักษาค่ะ
ฮะ
จับมืออุ่นๆของท่านไว้นะคะดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องสมองของท่าน
ฮะ
ท่านมีอายุยืนยาวแต่จดจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ อืม
ก็ทำให้ชีวิตที่ยืนยาวอันนั้นน่ะมันไม่มีความสุขเท่ากับมีอายุยืนยาวสุขภาพดีและสามารถจดจำสิ่งต่างๆได้
ครับผมแหมและนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะฮะที่จะอยู่ร่วมกับท่านอย่างมีความสุขครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.